สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็ชาวส่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เมเม่มาอ่านดวงนะคะ ความรักรายปักษ์ให้นะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมเนาะ ก็วันที่1ถึง15 กรกฎาคมนะคะ ปี 64 นี้นะคะ ค่ะ เวลาอ่านรายปักษ์เนี่ยเมย์จะเปิด 3 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเมย์จะเปิดให้เห็นหน้าไพ่นะคะ ให้มันชัดนะคะหมดทุกใบเนาะ โอเค ตำแหน่งแรก 3 ใบบนนะคะ จะเป็นตัวตนของชาวกุมภ์นะคะ ตำแหน่งที่ 2 3 ใบข้างล่างตรงนี้นะ เป็นตัวตนของชาวสองนะคะ หรือว่าคนที่คุณกุมภ์คิดถึงหรือว่าแฟนของคุณกุมภ์นะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นบทสรุปนะคะ อยู่ด้านข้าง เมย์จะเริ่มอ่านในส่วนคนโสดก่อนนะคะ คนโสดในที่นี้ก็หมายถึงคนโสดที่มีประเด็นความรักนะคะ ไม่ใช่โสดสนิทนะ ก็คือว่าอาจจะมีคนคุยหรือว่ามีแฟนนะคะ ในส่วนที่2เนี่ยเมย์ถึงจะอ่านคนมีคู่ก็คือแต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันแบบนานแล้วอะ long term นะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ พลังงานชาวกุมภ์นะคะ มี The Devil ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ มี The Hierophant แล้วก็มี Knight of Pentacles ก็ไพ่ดี2ใบตั้งตรง แล้วก็ไพ่ไม่ดี1ใบตั้งตรง ตรงนี้เนี่ยอาจจะเตือนเราเฉยๆนะคะสำหรับ The Devil มันอาจจะหมายถึงว่า ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมันอาจจะมีเรื่องอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะเป็นสถานการณ์แวดล้อมนะคะ ที่คุณต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปต่างๆ สุขภาพการงานการเงิน บางทีอาจจะมีอะไรสะดุดติดขัดนะคะ เป็นไปได้ แล้วก็ที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยหวังดีกับเรานะคะ เราต้องพยายามดูคนให้ออกดูคนให้เป็นเนาะทีนี้เรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรื่องความรักโดยตรง The Devil อาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีเรื่องทำให้เข้าใจผิดกับคนรักนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ The Devil อาจจะหมายถึงบุคคลที่ไม่หวังดีกับเรา แล้วก็คนรักของเราอาจจะมาพูดอะไรนะคะ ให้เราเข้าใจกันผิดนะคะ เป็นอย่างเงี้ยนะในลักษณะที่แบบ สิ่งที่เขาพูดอะไม่จริงนะคะ เพราะว่า The Devil มันหมายถึงขี้โกงอะหมายถึงอะไรที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันถูกต้องอะค่ะนะ ดังนั้นต้องระมัดระวังใจตัวเองให้ดีว่าอย่าเชื่อคนง่ายนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ก็ The Devil อาจจะหมายถึง Devil ในใจเราได้เช่นกัน เช่น ถ้าเกิดว่าเราคุณกุมอ่ะบางท่านนะคะ บางท่านนะไม่ใช่ทุกคน คืออาจจะมีวอกแวกเวลาที่แบบว่ามีคนมาสนใจคุณเยอะ บางทีคุณเป็นคน friendly รักษาน้ำใจคนอะไรอย่างเงี้ย บางทีอ่ะคนอื่นดูไม่ออกว่าคุณแค่ friendly อ่ะนึกออกใช่ไหมคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณอ่ะชอบเขา ดังนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นรักสามเศร้าได้ ถ้าเราไม่ระมัดระวังในการวางตัวนะ อันนี้เมย์เตือนไว้นะคะ Devil มันอาจจะหมายถึงเราไม่ระมัดระวังตัวนะ ในเรื่องของชู้สาวอย่างเงี้ย มีคนเข้ามาคุยก็คุยอ่ะแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกมีแฟนแล้ว แต่บางทีอ่ะฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาคิดเยอะไปแล้ว แล้วบางทีก็อาจจะเข้ามาแสดงตัวทำให้คุณและคู่คุณเนี่ยผิดใจกันได้นี่ก็เตือนไว้นะคะ แล้วก็หน้าไพ่มาสลับข้างได้ด้วยเนาะ ค่ะทีนี้ใบต่อมาเป็นไพ่ดี The Hierophant แปลว่า ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณกุมภ์นะคะ จะสามารถควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ การงานการเงินมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่งานที่ยากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่ได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดนะคะ ก็คือแบบ พูดง่ายๆคือดูโตขึ้นในสายงานดูอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงนั่นแหละค่ะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เงินมากขึ้นนะคะ งานก็อาจจะโหลดเยอะขึ้น แต่ว่า เป็นการเติบโตนะคะในการทำงานนะ ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีเนาะในเชิงความรักโดยตรงเมย์ก็มองว่าคุณมีวุฒิภาวะมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าปัญหาที่เคยมีกับคู่อะนะคะ คุณก็มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคนที่โตกว่าในความสัมพันธ์ ก็คือว่าถ้าแฟนทำอะไรผิดก็ให้อภัยได้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็คือความขัดแย้งทะเลาะกันเนี่ยจะไม่มีนะคะ ค่ะทีนี้มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ Nine of Pentacles แปลว่าตอนนี้คุณก็ค่อนข้างจะมีพลังงานแบบชิลๆนะ พลังงานที่แบบว่าอยากที่จะมอบความรักนะคะ ให้กับคนรักเหมือนกัน ถึงแม้ว่าคนนี้จริงๆอย่างที่เมย์เคยดูให้นะคะ ในหลาย ๆ เดือนเนาะเมย์มองว่าคุณกุมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่หรอกเหมือนกับว่ายังไม่ ตรงกับมาตรฐานที่คุณอยากจะได้ แต่ว่าช่วงนี้คุณเหมือนใจดีนะคะ คุณเหมือนให้โอกาสนะคะ ในเมื่อเขาอยากจะรักเราคุณก็เหมือนเปิดโอกาสให้เขาก็ด้วยความที่คุณโตขึ้นนั่นเอง ก็มีการที่ว่ามี movement มากขึ้นในความสัมพันธ์ คุณอาจจะ มีการติดต่อเขาไปก่อนบ้าง อย่างเช่นถ้าเกิดกรณีที่เป็นคนคุยไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ย ก็อาจจะเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ตามตื้อคุณตลอด ช่วงนี้คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายหยอดไปบ้างอะไรไปบ้างแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามันค่อนข้างจะมี movement มากขึ้นในทางที่ดีอ่ะ มีอารมณ์คิดอยากจะ romance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากขับเคลื่อนความรักไปข้างหน้า ซึ่งมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าทำแบบเนี้ยก็อยากจะให้ทำทีละคนนะคะ อย่างที่บอกเพราะว่า The Devil มันขึ้นมาบางทีมันอาจจะหมายถึงการที่ว่าเราคุยหลาย ๆ คนก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าไพ่ Nine of Pentacles คือการเคลื่อนที่ การแบบว่าเป็นคนโสดที่แบบพร้อมมอบความรักให้กับใคร ตรงนี้ต้องระวังด้วยนิดนึงเนาะค่ะ มาดูพลังงานฝ่ายเขาบ้างนะคะ คนคุยหรือว่าแฟนของคุณนะคะ มีเก้าดาบกลับหัว มี Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็มี10คทาที่กลับหัวนะคะ คือเมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะรู้ตัวว่าคุณกุมไม่ค่อยพอใจเขาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนพยายามจะปรับตัวเข้าหาคุณนะ ก็สร้างความกุ้มอกกุ้มใจให้เขาเพราะเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียความรักที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ไป คือเขาอะชอบคุณมาก แล้วก็อยากที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ ถ้าใครเคยดูช่องเมย์เนี่ยจะจำได้ว่าพลังงานที่เมย์จับได้จะเป็นในลักษณะนี้ว่าแฟนเนี่ย พยายามที่จะปรับตัวเอง สมมติถ้าเขาเคยดื้อเคยไม่โอเคเนี่ยเขาก็เหมือนกับพยายามที่จะเลิกสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันทำได้ยากมากเลยแล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อย ช่วงนี้เขาก็กลุ้มใจนะคะไพ่สิบคทากลับหัวเมย์มองว่าบางทีเขาก็รู้สึกสับสนเหมือนกันว่าเขาก็อยากจะเทเหมือนกันอะหมายถึงว่าไม่ได้เทคุณนะ คือ พยายามแล้วมันยากก็คืออยากที่จะแบบ ช่างมันก่อนอะไรเงี้ยผลัดไปก่อนยังไม่ต้องแบบว่าปรับตัวหรือแก้ไขอะไรให้ตัวเองดีขึ้นในช่วงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณนะเขาก็จะเลือกที่จะพยายามต่อไปนะเมย์มองว่ายังไงเขาก็พยายามเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่พยายามต่อเนี่ยถ้าเขาขาดคุณไปเมย์มองว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าไพ่เก้าดาบที่กลับหัวนะแปลว่า กรณีที่เวลาที่คุณงอนกันโกรธกันแล้วคุณกุมไม่สนใจเนี่ยชาวสองเนี่ยจะกระวนกระวายใจค่ะแล้วเขาไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะการที่เก้าดาบขึ้นกลับหัวแปลว่าเขาไม่ต้องการจะแบบเป็นกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมันพัฒนาไปขึ้นได้ดีต่อไปดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะเหนื่อยก็ยังอยากไปต่อนะคะก็คือจะพยายามต่อไปนั่นเองนะประมาณนี้นะคะก็พลังงานโอเคอยู่นะก็ต้องแบบ ใจเย็นๆค่ะอะไรทำได้ก็ทำอะไรที่มันยังยากเกินไปยังแก้ไขไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนเนาะให้กำลังใจนะคะค่ะเรามาดูบทสรุปกันบ้างเนาะ Nine of Wands นะคะกลับหัว The Empress กลับหัวนะคะ สองคทากลับหัวแล้วก็ Queen of Swords กลับหัวกลับหัวหมดเลยตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรใดๆความรักก็ยังไม่ได้แบบว่า100%นะคะมันอนาคตมันยังไม่แน่นอนอยู่ถึงแม้ว่ากุมเนี่ยจะใจดีขึ้นให้โอกาสแต่ยังไม่ได้หมายความว่ากุมจะเลือกมี commitment ที่แน่นหนากับคุณนะกับชาวสองอ่ะคือเมย์มองว่าชาวกุมตอนเนี้ยผ่อนคลาย การตั้งการ์ดของตัวเองมากขึ้นบางคนเนี่ยบางทีกุมไม่ชอบหรอกคนนี้แต่ว่าก็คุยแต่ว่าไม่ได้แบบเปิดโอกาสแล้วก็ให้ความหวังเต็มที่ว่าจะคบกัน เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันได้แต่เหมือนกับว่าให้โอกาสอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยไพ่ที่มันขึ้นมากับหัวทั้งหมดมันก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นว่าจะไปขอแต่งงานหรืออะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นการที่จะต้องค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าถ้าเกิดตัวชาวสองเนี่ยยังมีอะไรต้องปรับปรุงตัวเองนะคะไม่ว่าเรื่องฐานะหรือว่าเรื่อง การทำตัวให้อยู่ในระดับเดียวกันกับชาวกุมภ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีลธรรมหรืออะไรก็ตามเนาะตรงนี้มันกว้างมากนะคะคือให้เข้ากับมาตรฐานชาวกุมภ์ได้นะ The Empress ยังกลับหัวอยู่แปลว่ายังไม่มี standard นะคะโอเคนะก็อนาคตเนี่ยมันก็เลยยังเป็นสองคทาที่กลับหัวอยู่แต่เมย์ก็มองว่ามันก็มีความหวังในความสัมพันธ์นะคะว่าจะพัฒนาต่อได้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะไปต่อกับชาวกุมภ์จริงๆเมย์มองว่าก็ทำต่อไปคุณกุมเนี่ยไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้น Queen of Swords ยังกลับหัวยังไม่มีการตัดสินใจค่ะยังไม่ได้เทยังไม่ได้แบบว่าตัดสินใจจะเลิกถึงแม้ว่ามาตรฐานยังไม่ถูกใจแต่ก็ให้โอกาสต่อไปก็คือการดูกันไปก่อนเนาะช่วงเวลาแค่15วันเมย์มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากยังไงก็ต้องมีการ พยายามต่อไปนะคะถึงแม้ถึงจะได้เอาชนะใจได้นะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะทีนี้จะบอกว่าหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะระหว่างชาวสองกับชาวกุมนะคุณสลับเอาเองได้เลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูนะคะที่คนแต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วบ้างนะคะ ก็เป็นไพ่ The Devil นะคะ มี The Hierophant แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ ชาวกุมเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นการงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องสุขภาพก็ได้นะ คือเรื่องทั่วไปเลยอ่ะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แบบโชคไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ ที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างก็คือคนที่เราพบปะนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีคนไม่หวังดีเท่าไหร่นะ ที่เข้ามาในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ต้องดูคนให้ออกด้วย ในเชิงความรักโดยตรงก็ต้องระมัดระวังคนภายนอก บุคคลที่3เข้ามายุยง ให้คุณเข้าใจผิดกับคู่ของคุณนะคะมันจะมีคนที่แบบไม่หวังดีอะนะคะ เข้ามาพูดนู่นนี่นั่นเป็นไปได้เหมือนกันยังไงต้องระวัง แต่ก็ขอให้ไม่เจอแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเจอนี่ก็คือฝืดมากเลยนะคะ คนที่เข้ามายุแยงเนี่ยนะ ซึ่งแบบก็ไพ่ก็ขึ้นให้ระวังไว้อะนะคะ อีกอย่างหนึ่ง The Devil ก็อาจจะหมายถึงเตือนเราไม่ให้คิดลบนะคะ ในเรื่องของชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตคู่ของตัวเองด้วย เพราะว่าช่วงเนี้ยแฟนเนี่ยก็ยังพยายามที่จะเอาชนะใจคุณอยู่นะ พยายามปรับตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำอะไรผิดเนี่ยนะคะเขามีไพ่9ดาบกลับหัวแล้วก็10คทาที่กลับหัวเมย์มองว่าช่วงเนี้ย ตัวแฟนคุณอ่ะก็ยังเข้าใจสถานการณ์ดีว่าตัวเองต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้คุณกุมเนี่ยมีความพึงพอใจความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อกันได้แบบราบรื่นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ประมาณนี้ ใบต่อมาของคุณกุมนะ The Hierophant นะแปลว่าช่วงนี้คุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดี มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ประสบความสำเร็จการค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ใหญ่ขึ้นหรือว่ายากนะ ก็คือเป็นการก้าวหน้านั่นเองเนาะไพ่ Knight of Pentacles อาจจะหมายถึงการได้เงินนะคะ ได้ สิ่งมีค่าเป็นไปได้หมดเลย ก็คือดวงดีค่อนข้างดี แต่ว่าต้องแค่ต้องระวังบางอย่างเท่านั้นเองที่มันอาจจะมีเรื่องโชคไม่ดีนะคะเข้ามานะคะ มันแบ่งเป็น2ส่วนเนาะไอ้ส่วนแบบที่เรากำหนดได้ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะประสบความสำเร็จ อันที่เรากำหนดไม่ได้ก็คือความโชคไม่ดีบางอย่าง ก็ซึ่งที่เมย์บอกแล้วว่าอาจจะหมายถึงไม่สบาย อาจจะหมายถึง เรื่องแบบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาไม่หวังดีนะคะ ตรงนี้คุณก็ต้องระวังแค่นั้นเองเนาะนอกนั้นดีหมดเลย ทีนี้เชิงความรักอย่างที่บอกนะคะ ว่าอย่าแบบหูเบาเชื่อคนง่าย แล้วก็อย่ามองคนรักในแง่ร้าย อย่ามองความรักของตัวเองในแง่ร้ายด้วยนะคะ เมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็พร้อมจะเข้าใจคนรัก พร้อมจะให้โอกาสแล้วก็รอให้เขาปรับตัวหรือว่าให้เขาแก้ไขปัญหาอะไรเนาะไพ่ Knight of Pentacles เมย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นนะ ก็คือว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยติดขัดทะเลาะกันงอนกันสามีภรรยาเนี่ยช่วงนี้คุณดีกับเขามากนะคะ คุณดีกับเขามากขึ้นนะ ก็อาจจะมีการแบบว่า ทำอะไรดีๆให้แก่กันนะคะให้ของขวัญกันหรือว่าอาจจะชวนกันไปไหนนะคะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการเดินทางได้เหมือนกันเนาะมี movement แล้วก็การเดินทางที่เต็มไปด้วยความรักนะคะถือเหรียญไปด้วยเมย์ก็มองว่าคุณเนี่ย คลายความเครียดลงความตึงเครียดในความสัมพันธ์ลงนะสำหรับชาวกุมนี้เรามาดูชาวสองนะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยก็เหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยกำลังพยายามอะไรอย่างหนักเลยถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับความรักนะคะช่วงนี้ชาวสองมีงานสำคัญนะคะ Ace of Pentacles นะคะงานใหญ่ที่เขาต้องทำอยู่แล้วก็หนักมากเลยหรือว่ายากมากเขารู้สึกเหนื่อยบางทีก็อยากจะยอมแพ้กับงานตรงนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจด้วยนะคะเพราะว่ามันยากแล้วก็อาจจะยาวนานอะไรแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยเมื่อชาวกุมรู้อย่างนี้เนี่ยให้กำลังใจแฟนตัวเองได้นะคะประมาณนี้ทีนี้ในเชิงความรักโดยตรงเนี่ยเมย์ก็มองว่าเขารู้คุณค่าของคุณดีนะ Ace of Pentacles หมายถึงความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือตัวคุณกุมตัวเขาเนี่ยพร้อมจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณกลับมาเหมือนเดิมถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาก็จะแก้ไขนะคะก็เป็นการแบบว่าพยายามที่จะแบกภาระต่อไปข้างหน้าถึงแม้ว่ามันกลับหัวเนี่ยมันอาจจะหมายถึงบางทีเขาก็เหนื่อยมากจนแบบเหมือนอยากยอมแพ้แต่เขาก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่าไพ่ต่อมาเนี่ยเก้าดาบมันกลับหัวแปลว่าเขาไม่อยากอยู่ในสภาวะของการกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะการที่แฟนเนี่ยงอนเราเนี่ยมันทำให้ชาวสองรู้สึกกลุ้มใจเขาไม่อยากให้ชีวิตสมรสของเขากับคุณเนี่ยมันมีปัญหาดังนั้นเนี่ยเขาก็จะยังพยายามอยู่เพื่อคุณนะคะอุ่นใจได้เนาะไม่ต้องกังวลมากทีนี้บทสรุปความรักเนี่ย Knight of Wands นะคะกลับหัว The Empress กลับหัวสองคทากลับหัว Queen of Swords กลับหัวคือไพ่กลับหัวหมดเลยเมย์ก็จะอธิบายว่าทำไมมันถึงกลับหัวหมดเพราะว่าคือในช่วงต้นเดือนอะเนื่องจากว่าตัวฝ่ายของสามีภรรยาคุณน่ะเขาก็อาจจะงานเยอะโหลดงานเยอะด้วยแล้วก็ตัวคุณเองก็มี ได้รับการมอบหมายให้ทำงานสำคัญแล้วก็อาจจะต้องไปดีลกับเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาเมย์มองว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาที่จะ romance กันนะคะถึงแม้ว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ก็ยังมีอะไรให้ต้องทำกันอีกเยอะนะมันจะไม่ได้ movement แบบ รวดเร็วทันใจหรอกถึงแม้ว่าจะดีกันแล้วแต่ว่ายังมีอะไรจะต้องแก้ไขหรือว่าทำส่วนตัวกันอีกเยอะ The Empress กลับหัวแปลว่าจะต้องมีการปรับตัวนะคะในตัวของแต่ละคนนะให้เข้ากันได้อีกนะคะเพราะตอนนี้ความรักมันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นนะคะมันกำลังค่อยๆดีขึ้นเนาะสองคทากลับหัวมันยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ค่ะว่า จะแก้ไขได้หรือไม่ได้คืออนาคตเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เวลาไหนนะคะเหมือนก็ต้องให้โอกาสเขาค่อยๆแก้ไขไปหรือว่าค่อยๆปรับตัวไปแบบนี้เนาะอย่างที่บอกนะคะพลังงานฝ่ายของสามีหรือภรรยาเนี่ยยังเป็นลักษณะของการจะต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหาอยู่นะคะตรงนี้เมย์จะอ่านกว้างเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าปัญหาของแต่ละคนแต่ละเคสจะเป็นยังไงมันแตกต่างกันเนาะถ้าจะอ่านแบบว่าให้ชัดเจนเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเราต้องดูดวงส่วนตัวนะคะโอเค Queen of Swords ที่กลับหัวแปลว่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรถ้าใครเป็นกังวลนะระหว่างคู่ของชาวกุมแล้วก็ชาวกุมเนี่ยว่าความสัมพันธ์มันจะไปรอดไหมตอนนี้เมย์บอกคุณเลยว่ายังไม่มีการตัดสินใจเลิกนะคะยังให้โอกาสกันอยู่แต่ว่าเป็นการดูกันไปนะคะว่าคือ อยู่กับปัจจุบันน่ะเมย์มองว่าชาวกุมไม่ได้ใจร้ายที่ว่าถึงแม้ว่าคู่เนี่ยอาจจะเคยทำให้เขาไม่พอใจแต่เมย์มองว่าชาวกุมยังไม่ได้ตัดสินใจจะตัดขาดหรือว่ายังไม่ได้จะตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อแบบให้เหมือนเดิมเลยคือชาวกุมเนี่ยถึงแม้ว่าใจเขาจะอ่อนแล้วแต่ก็เขาก็ยังมีกฎของเขาอยู่ว่าถ้าทำได้ไม่ถึงกับสิ่งที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็ไม่ไปต่อนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้อนาคตทิศทางเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่ามันจะไปทิศทางไหนแต่ว่าเอาที่ปัจจุบันดีกว่าว่ายังอยู่ด้วยกันนะคะยังไม่ได้เลิกกันนะยังมีการแบบให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่ดังนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาวกุมหรือชาวสองนะหน้าไพ่ไว้เบอร์ซ่าสลับข้างกันได้ด้วยนะคะก็ลองสลับเอาเองแต่เมย์ว่าค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะในส่วนของปัญหาเนี่ยนะเท่าที่ดูอะนะคะ ยังไงใจเย็นๆก่อนค่อยๆแก้เมย์มองว่าตอนนี้มีการให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วมีความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งแล้วว่าโอเคมันจะต้องทำต่อมันจะต้องแก้ไขยังไงต่อไปแล้วก็รับรู้ถึงปัญหาร่วมกันไม่มีการปิดบังนะคะน่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะเมย์มองเป็นแบบนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำ Angels บ้างนะคะ Angel Answer นะ กำปักแรกนะคะ ช่วงนี้นะคะที่บ้านเมย์อากาศร้อนมากนะคะ ขณะนั่งอยู่ในบ้านนะคะไม่มีแดดเนี่ยอากาศยังร้อนอบอ้าวมากๆเลยแล้วฝนก็ไม่ตกด้วยนะคะยังไงต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะโดยเฉพาะไพ่ชาวกุมขึ้นมา The Devil เนี่ยนะคุณต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะบางทีมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับสุขภาพได้นะคะป้องกันไว้ก่อนเนาะ ออกกำลังกายนะคะหรือว่าเรื่องของโควิดก็เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะคะให้มากเหมือนเดิมช่วงนี้ยอดโควิดก็ยังไม่ลดนะคะมันก็มีแต่ จะเพิ่มเนาะโอเค ได้มา2ใบนะคะเป็นลักษณะของการขอความช่วยเหลือนะคะจากคนอื่นๆแล้วก็ขอพรจากพระเจ้าเนาะก็สำหรับไม่ว่าจะเป็นชาวกุมเองหรือชาวส่องนะคะเมย์มองว่าตอนนี้การที่คุณต้องดีลกับปัญหาหนักหรือว่าปัญหาที่มันใหญ่อะช่วงเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำคนเดียวมันไม่ไหวไม่ work อย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะคะหรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ยคุณสามารถขอคำปรึกษาจากคนที่คุณไว้ใจได้หรือคุณสามารถที่จะพากันเนี่ยสามีหรือภรรยาเนี่ยพากันไปนั่งปรึกษานะคะชิงนะคะหรือว่าที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัวได้นะคะมันก็มีให้ปรึกษาอยู่เป็น professional อะนะตรงนี้มันจะช่วยได้ทำให้คุณสองคนเนี่ยปรับตัวเข้าหากันคืนดีกันได้ง่ายขึ้นอยู่ด้วยกันแบบราบรื่นได้ขึ้นเนาะแล้วก็ ask your angel จะหมายถึงว่าถ้าคุณไม่อยากจะปรึกษาบุคคลที่เป็นมีตัวมีตนแบบนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะขอพรนะคะจากพระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้นะคะก็คือการคิดบวกนั่นเองเนาะอยากได้อะไรอยากให้ชีวิตมันราบรื่นแบบไหนขอได้เลยนะคะแล้วคุณจะได้สมใจอย่างนั้นนะคะประมาณนี้นะก็ เป็นกำลังใจให้จริงๆ เพราะว่าหน้าไพ่ค่อนข้างจะเครียดนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณได้รับพลังงานบวกเร็วๆแล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ชาวส่องแล้วก็ชาวกุมภ์นะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครเพิ่งเคยเปิดมาครั้งแรกก็รบกวนนะคะ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ